สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนเห็นรูปที่พี่ปอนลงในอินสตาแกรมกันหรือยังคะรูปที่พี่ปอนลงในวันนี้คือทำเราใจบางหมดแล้วเพราะว่าอะไรนะหรอก็เพราะว่าพี่เขานั้นหุ่นดีมากคนอะไรก็ไม่รู้ดูดีไปหมดเต้นก็ได้ แสดงก็เก่งหล่อแล้วยังใจดีวาสนาผู้ใดหนอเห็นพี่ปอนถอดเสื้อแล้วคิดถึงพี่จุงเลยถ้าพี่จุงไปด้วยนะซิกแพคคู่ต้องมาว่าแต่รูปนี้ใครเป็นคนถ่ายให้กันนะจะเป็นพี่คนนั้นหรือเปล่านะ เห็นพี่ปอนลงรูปแล้วพี่ภูวินจะว่ายังไงกันนะว่าแต่ยังไม่เห็นพี่ภูวินกับพี่ปอนลงรูปคู่กันเลยรอดูอยู่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูคอมเมนต์ในรูปของพี่ปอนกันค่ะว่าจะมีใครมาคอมเมนต์กันบ้างเริ่มจากพี่ฟอสกันเลยค่ะ น้องโฟสก็เข้ามาคอมเมนต์รูปของพี่ปอนด้วยอะทุกคนฮอตไม่ไหวว่าแต่รูปของพี่เขารูปของน้องโฟสก็ฮอตเหมือนกันนะ ต่อกันด้วยพี่ดังพี่หลุยพี่เอสพี่ตุ้ยพี่จุงพี่เตและพี่ชานต้าทุกคนล่ะคะชอบรูปที่พี่ปอนลงในวันนี้ไหมคะโนดราม่านะคะ